SANYO SMI เปิดบ้านนวัตกรรมเพื่อธุรกิจและสิ่งแวดล้อมแบบครบวงจร พบกับตู้แช่คุณภาพสูง แอร์พลังงานโซล่าร์จุลินทรีย์บำบัดน้ำ เครื่องย่อยขยะเศษอาหารเป็นสารปรุงดิน นอกจากนี้ภายในงานยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณ ขอเชิญชวนทุกท่านทุกธุรกิจทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง หรือขนาดใหญ่ที่กำลังมองหานวัตกรรมไปเสริมจุดแข็ง หรือนำไปปรับปรุงใช้กับธุรกิจของท่าน ห้ามพลาดเด็ดขาดต้องมางานนี้เท่านั้น อย่าลืมลงทะเบียนเข้าร่วมงานรับส่วนลด 10%กันด้วยนะ แล้วมาเจอกันที่งาน Open House เปิดบ้านนวัตกรรมธุรกิจครบวงจร ระหว่างวันที่ 18 ถึง 31 สิงหาคมนี้ เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่บริษัท SANYO SMI Thailand ซอยรามอินทรา 64 แล้วมาพบกันเยอะๆนะคะ